มีเพื่อนๆหลายคนน่าจะมาเป็นวันแรกนะคะ มีใครมางานนี้เป็นครั้งแรก มือถือไฟไฟสองหน้าไม่ได้ยินไม่ได้บรรยากาศนี้มานานแล้วขอเสียงหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวตัวเป็นๆจะมาเจอเรานะครับ เดี๋ยวตัวเป็นๆจะมาเจอเราบ่ายนี้นะฮะ
รวดเร็วมากๆนะครับยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ กดแปดมารัวๆเลย
แต่ก็ไม่เป็นไรนะ
อย่างน้อยมีผมนะครับ
ในการทำธุรกิจอ่ะคือเราตั้งเป้าอยู่แล้วว่าถ้าอยากได้ตังค์เยอะก็ทำเยอะเนาะ
กลยุทธ์ของบริษัทอะค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ถ้าทำสะสม Life วี ไอ พี ได้ก็จะได้ passive ย่อมย่อมต่อเนื่องทำครั้งเดียวได้ต่อเนื่อง หก เดือน มันคุ้มที่จะทำ
จะสำเร็จมันต้องมีอุปสรรคก่อนรากฐานแต่ละคนไม่เท่ากัน ความสำเร็จอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุหรืออะไร มันอยู่ที่ตัวเราค่ะ ถ้าอยากสำเร็จลงมือทำนะคะ
ถ้าจะเติบโตเขาเน้นสามเรื่องในยุคปัจจุบัน ออนไลน์ต้องมาครับ Innovation ของ Product ต้องถึง และอันที่สามเนี่ยนะมันเป็นประเด็นที่โอ้ได้รับการแบบคุยกันเยอะมากว่าจะทำยังไง ทุกคนในห้องนี้นะฮะโชคดีแค่ไหนที่อยู่ในธุรกิจที่ผมใช้คำนี้เลยนะ มันสามารถ scale up ตัวเอง Copy และขยายสาขาได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเจอปัญหาแบบนักธุรกิจข้างนอก
ถ้าสร้างหนึ่งคนได้โอเคมันเป็นจุดเริ่ม แต่มันอาจจะฟลุกได้ <laughs> ถูกไหมแต่ถ้าสร้างได้สามสาขาเนี่ยของจริง แล้วถ้าสร้างได้ ที พี พี แล้ว main ที พี พี ได้ อันเนี้ยของจริงยิ่งกว่า เพราะมันเป็นโครงสร้างว่าคุณพิสูจน์ได้จริงว่าคุณสามารถรักษาตรงนี้ได้แข็งแรง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าห่างหายเวทีแบบนี้มานานมากพี่หมูบอกว่ามากีทำให้เบาหวานหายได้ ก็เลยไปสมัครนะคะ สมัครแล้วซื้อมากีกลับไปทานแต่ที่มันว้าวมากๆก็คือลูกชายคนเนี้ย แค่สามสี่วันอ่ะเขาเป็นภูมิแพ้มานะเขาดีขึ้นแล้วเราตื่นเต้น ตื่นเต้นก็บอกต่อผู้คนนะคะบอกต่อบอกต่อบอกต่อผู้คนเลย บอกจนมาอยู่เขาสิบสามวันก็ขึ้นตำแหน่ง เอส พี พี เรียบร้อยเลยค่ะ แลกทุกอย่างที่มีในชีวิต ให้ Unilever Life เป็นที่หนึ่งเท่านั้นมันถึงจะสำเร็จค่ะ
วันนี้ยอมรับเลยว่ารู้สึกผูกพันที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษผมชอบเรียกตัวแทนมนุษย์พันธุ์พิเศษวันนี้เป็นวันพักผ่อนวันหยุดแต่พวกเรายังมานั่งฟังมาอยู่ตรงนี้
ท่านมาถูกที่ถูกทางถูกเวลา เพราะวันนี้โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นชั่วโมงที่หาเงินข้างนอกหาอย่างลำบากวันนี้เราคิดที่จะลงมือทำหรือยังถ้าคิดที่จะลงมือทำไม่มีอะไรยากเกินฝันขอบคุณค่ะ
ครับผม
เก้าปีที่สั้นทำงานอ่ะเงินเดือนแค่หมื่นสองก็เริ่มหาหาอย่างอื่นทำคือสั้นอยู่ที่ลาวไม่มี shop นะคะไม่มี shop ไม่มีอะไรเลยไม่มีจัดส่งไม่มีอะไรทั้งนั้นคือเราต้องทำกันเองมันก็จะมีอุปสรรคเยอะเราทำเยอะเราก็จะเก่งขึ้นเยอะเราทำเยอะเราจะเจอทุกรูปแบบทำตรงนี้แล้วเรารู้สึกมีความสุขเรามีความสุขกับบรรยากาศนะคะ คือสั้นไม่เคยได้รับจากที่ทำงานเก่า คือรายได้อะมันตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วก็สามารถสะสมได้ถึงหนึ่งล้านอะดูแลครอบครัวได้ คือมีเวลาไปหาพ่อกับแม่ได้ตลอดที่เราอยากไป สามารถพาที่บ้านนะคะ ไปเที่ยวได้เนาะเป็นเป็นทริปที่สั้นจ่ายทั้งหมดเลย โดยที่แบบไม่ต้องกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่าย ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ในสังคมที่ที่นี่นะคะ แล้วก็ช่วยให้สั้นมีวันนี้นะคะ
พี่ดอนจำได้ไหมครับ ผมพูดว่าตำแหน่งเดียวที่ผมจะทำคือ area ต่อไปนี้ก็ต้องบอกบอกบอกที่รักเลยนะครับว่า ที่เหลือต่อไปนี้เนี่ยตำแหน่งที่จะเป็น regional เนี่ยมันต้องผมทำ
นะคะก็บอก area นอกเหนือจากนั้นกรุ๊ป นี่ทำต่อ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยในการดูแลทำให้เรามีวันนี้และเราสัญญาว่าเราต้องขึ้นตำแหน่งต่อไปตำแหน่งอะไรคะ เขาเขาไม่รู้หรอกตำแหน่งอะไรนะคะ
จุดนั้นน่ะต้องขอขอบคุณโค้ชทั้งสองท่านจริงๆเขาไม่ได้ปล่อยแล้วเราก็ค่อยพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นจนจนเราเป็นเราในวันนี้นะครับ เราได้อยู่ในบรรยากาศของคนที่สนับสนุนกันให้กำลังใจกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครเคยอยู่ในองค์กรแบบไหนไม่รู้นะ แต่พออยู่ในเนี้ยเรามีแต่ให้กำลังใจกัน เฮ้ยคุณทำได้คุณทำได้คุณเจ๋งนะคุณเก่งนะ ให้ทำให้พวกเรามันดึงศักยภาพของพวกเราออกมา นี่คือผมชอบบรรยากาศอย่างเงี้ย
ใครยังไม่ได้เซรั่มวันนะคะคุณจิค่ะ พี่พลสม